สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะซึ่งคุณนายตื่นสายกระถางนี้นะคะคุณผู้ชมจะดูสิคะว่าโอ้โห โทรมมากเลยนะคะคุณผู้ชมเอ้ยเหลืองแล้วก็โทรมนะคะนี่เลยค่ะนี่ค่ะ เชื้อรา เชื้อนะคะเชื้อราแล้วก็เพลี้ยเพลี้ยแป้งนะคะคุณผู้ชมเชื้อราจากมาจากทางดินนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมทั้งทางดินและก็ทางใบนะคะ ที่นะคะมารุมเร้านะคะคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะซึ่งจะทำให้คุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ กระถางนี้โทรม โทรมมากเลยค่ะนี่ค่ะ เหลืองโทรมนะคะไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็เหี่ยวเฉานะคะเพราะว่า คุณนายตื่นสายนะคะ มีเชื้อรา มีเชื้อแบคทีเรียนะคะมีเชื้อโรคต่างๆนะคะนี่ค่ะทำให้นะคะ จะต้นไม้ของเราจะโทรมลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ และสำหรับนะคะคุณผู้ชมเคยมีประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะคุณผู้ชมได้จากเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมประสบปัญหาแบบนี้นะคะ แม่วีนะคะวันนี้แม่วีจะมาแนะนำสูตร สูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชม สูตรดีๆนะคะที่แม่วีจะมาแนะนำคุณผู้ชมวันนี้ก็คือนะคะ เป็นสูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเปลือกเงาะนะคะเมื่อเราทานเงาะแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่าทิ้งเปลือกนะคะสำหรับเปลือกเงาะก็จะมีประโยชน์ในหลายๆอย่างนะคะช่วยบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมเนี่ยป้องกันและกำจัดเชื้อโรคเชื้อรานะคะเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะคุณผู้ชมเมื่อเราแกะได้แบบนี้แล้วนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำไปตากแดดไว้นะคะให้เปลือกเงาะของเราแห้งเลยนะคะ สำหรับเปลือกเงาะนะคะก็จะมีสารแทนนินที่สูงมากนะคะคุณผู้ชมจะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ของเรานะคะซึ่งช่วยในการยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะคุณผู้ชมและยังช่วยกำจัดหอยเชอรี่ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะบำรุงต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเปลือกเงาะคุณผู้ชมทานแล้วอย่าทิ้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี รวมต่างๆนะคะก็เช่น บี สาม บี ห้า บี หก และก็ บี สิบสอง นะคะคุณผู้ชมจะช่วยนะคะเร่งรากเร่งการแตกรากได้เป็นอย่างดีนะคะฟื้นฟูต้นไม้ของเรานะคะให้สดชื่นนะคะไม่เหี่ยวโทรมนะคะคุณผู้ชม แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำนะคะน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะก็จะมีแคลเซียมแล้วก็วิตามินนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงและก็มีใบนะคะและดอกที่สวยงามนะคะคุณผู้ชมแล้วยังช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตนะคะให้กับพืชผักและก็ต้นไม้นะคะและยังช่วยฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูดินของเรานะคะที่แข็งแข็งนะคะให้กลับมานะคะร่วนซุยนะคะดินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมเมื่อดินดีนะคะต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีนะคะคุณผู้ชม แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ และสำหรับเปลือกเงาะนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะนำมาปั่นนะคะปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และแม่วีก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อที่ในการปั่นนะคะจะได้สะดวกนะคะยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วเราก็ปั่นเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อแม่วีปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำมาใส่ภาชนะเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าเราก็ใส่ภาชนะเลยค่ะ เรานะคะนำน้ำมาเติมเลยค่ะคุณผู้ชม เสียดายนะคะแล้วก็คนผสมเลยค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมากรองนะคะกรองใส่ในน้ำซาวข้าวเลยนะคะคุณผู้ชม เลยค่ะเดี๋ยวแม่วีก็จะนำมากรองก่อนนะคะ และสำหรับนะคะกากเงาะที่เหลือนะคะคุณผู้ชมเราก็นำไปโรยรอบๆต้นไม้ได้เลยนะคะเพื่อนะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะยับยั้งเชื้อโรคเชื้อรานะคะนี่แหละค่ะป้องกันหอยทากหอยเชอรี่ได้เป็นอย่างดีนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาเลยนะคะคุณผู้ชมผสมไปด้วยนะคะเพื่อให้ต้นไม้ของเรานะคะสดชื่นนะคะแล้วก็เร่งรากด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นการแตกรากนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วจากนั้นนะคะให้ผู้ชมนะคะนำมาผสมในน้ำเปล่าห้าลิตรเลยค่ะ นี่คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราก็จะได้ปุ๋ยนะคะบำรุงต้นไม้นะคะวันนี้ก็จะมาบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะเพื่อที่จะยับยั้งเชื้อโรคเชื้อรานะคะบำรุงต้นไม้ให้สวยงามด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้าแล้วเมื่อเป็นสภาพแบบนี้นะคะเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะคะเป็นเชื้อราแบบนี้นะคะเพลี้ยนะคะมดแมลงเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้นเหี่ยวต้นโทรมแบบนี้นะคะอ่าแม่วีขอแนะนำให้ใช้เป็นสูตรนี้เลยนะคะราดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะกลับมาสวยงามนะคะสดชื่นเหมือนเดิมนะคะเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะก็จะหายไปเลยนะคะคุณผู้ชม จะไม่มารบกวนนะคะต้นไม้ของเราได้อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะก็บำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะบำรุงบ่อยๆได้เลยนะคะนี่ค่ะเชื้อราของเราจะได้หายไปนะคะบำรุงต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตแข็งแรงนะคะแล้วก็นี่ค่ะดินของเราก็จะร่วนซุยนะคะบำรุงดินด้วยนะคะ นอกจากจะบำรุงต้นไม้แล้วนะคะก็ยังจะบำรุงดินด้วยนะคะ ต้นไม้ของเราจะแข็งแรงโตเร็วนะคะแล้วเมื่อออกดอกนะคะดอกของเรานะคะก็จะแข็งแรงสวยงามนะคะแล้วก็มีใบที่สวยงามนะคะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้ก็จะใช้นะคะ สำหรับพืชผักได้เลยนะคะคุณผู้ชมบำรุงพืชผักนะคะไม้ดอกไม้ประดับต้นไม้ต่างๆนะคะได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ สูตรเปลือกเงาะของเรานะคะนี่ค่ะบำรุงไปเลยนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับคุณนายตื่นสายนะคะที่เขียวงามอยู่แล้วเจริญเติบโตเร็วอยู่แล้วนะคะเราก็บำรุงสูตรนี้เลยนะคะป้องกันนะคะป้องกันไปเลยนะคะเชื้อราทางดินนะคะนะคะคุณผู้ชม เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะกับต้นไม้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็บำรุงไปเลยค่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะยับยั้งนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปบำรุงนะคะต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับได้เลยนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะพืชผักสวนครัวได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมก็จะได้ต้นไม้ของเราที่เขียวงามเจริญเติบโตเร็วแล้วนะคะ ดอกไม้ของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะสวยงามแข็งแรงนะคะใบเขียวงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์